ลาว ภาษากลุ่มตระกูลไทกะได เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประชากรลาวประมาณ 7.5 ล้านคน ประกอบไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มากกว่า 50 กลุ่ม ประชากรในลาวประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์มากมาย ที่อาศัยอยู่ร่วมกันมาช้านาน กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้มีวัฒนธรรม ประเพณี และภาษาที่แตกต่างกันออกไป อ้ายลาว อ้ายเหล่า อ้ายเหลียว เหลียว เป็นชื่อเรียกโบราณ เชื่อกันว่าชาวลาว มีบรรพบุรุษร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยอื่น ๆ ที่อพยพจากดินแดนตอนใต้ของจีน ลงมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงพันปีที่ผ่านมา การก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างในศตวรรษที่ 14 โดยฟางุม พระเจ้าฟางุม ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมตัวของชาวลาว อาณาจักรล้านช้างเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม และอำนาจของชาวลาว โดยมีเมืองหลวงที่หลวงพระบาง และต่อมาขยายอำนาจไปยังเวียงจันทน์ อาณาจักรนี้รุ่งเรืองจากศตวรรษที่ 14 จนถึงศตวรรษที่ 18 ก่อนจะถูกแยกออกเป็นหลายแคว้น และในที่สุดตกอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม และฝรั่งเศสเข้ามาปกครองต่อในช่วงศตวรรษที่ 20 ในช่วงที่ลาวตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส พุทธศักราช 2436 ถึง 2497 ได้มีการเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมและการเมืองอย่างมาก หลังได้รับเอกราชในปีพุทธศักราช 2497 ลาวประสบกับสงครามกลางเมือง และความขัดแย้งทางอุดมการณ์ทางการเมือง จนนำไปสู่การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ในปีพุทธศักราช 2518 จนถึงปัจจุบัน ลาวมีกลุ่มชาติพันธุ์หลักๆ ที่แบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ตามลักษณะทางภาษาและวัฒนธรรม ได้แก่ ลาวลุ่ม ลาวลุ่มเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงและพื้นที่ราบต่ำ กลุ่มนี้มีประชากรมากที่สุดในลาว คิดเป็นประมาณกว่า 60% ของประชากรทั้งหมด ชาวลาวลุ่มส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท และมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกับชาวไทยในภาคอีสานของประเทศไทย กลุ่มนี้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง กลุ่มชาติพันธุ์สำคัญในกลุ่มนี้ ได้แก่ ลาวหลวงพระบาง ลาวลุ่ม เป็นกลุ่มประชากรหลักที่พูดภาษาลาวกลาง และเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมและการเมืองมากที่สุด ไทยดำ ไทยแดง ไทยขาว พบมากในแขวงทางภาคเหนือและภาคกลาง มีภาษาถิ่นเป็นของตนเอง สามารถสื่อสารกับภาษาลาวได้ พวน ผู้ไทย กลุ่มที่มีวัฒนธรรมเฉพาะ และพบมากในภาคกลางและภาคใต้ ลาวเทิง ลาวเทิงเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่สูงและที่ราบเชิงเขา มักเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชาวเขาดั้งเดิม กลุ่มนี้มีประชากรประมาณ 22% ของประเทศ ลาวเทิงประกอบด้วยหลายกลุ่มย่อย เช่นกะตู อาลักและตะโอย ภาษาที่ใช้พูดในกลุ่มลาวเทิง ส่วนใหญ่เป็นภาษาตระกูลออสโตรเอเชีย ติก เช่นภาษาบรู ภาษากะตู และภาษาอาลัก กลุ่มนี้เป็นกลุ่มชนพื้นเมืองดั้งเดิมของแผ่นดินสุวรรณภูมิ อาศัยอยู่ตามพื้นที่สูงและภูเขา ในภาคกลางและภาคใต้ของลาว กลุ่มชาติพันธุ์สำคัญ ได้แก่ ข่าเป็นชื่อรวมของหลายกลุ่มที่มีภาษาต่างกัน เช่นข่ามุ ข่าละวา และข่ากะตู ละเวือ บรู ตะโอย กะโซง อาศัยอยู่ในแถบแขวงเซกองและอัตตปือ เขมร กุย พบมากในแขวงจำปาสัก และพื้นที่ใกล้ชายแดนกัมพูชา ลาวสูง ลาวสูงเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่สูงและภูเขาทางตอนเหนือของลาว กลุ่มนี้มีประชากรประมาณ 9% ของประเทศ ประกอบด้วยกลุ่มย่อยที่สำคัญ เช่น ม้ง เย้า และอาข่า ภาษาที่ใช้พูดในกลุ่มลาวสูงส่วนใหญ่ เป็นภาษาตระกูลจีน ทิเบต ไซโนทิเบตัน กลุ่มม้งเย้า กลุ่มชาติพันธุ์นี้ส่วนใหญ่อพยพจากจีนตอนใต้ ในช่วงศตวรรษที่ 19 และ 20 และมักตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตภูเขาทางภาคเหนือของลาว ภาษาที่ใช้พูดในกลุ่มภาษาม้ง ภาษาเย้า ม้งแมว พบมากในแขวงเชียงขวาง หลวงพระบาง และไซยบุรี เย้า เมียน อาศัยอยู่ในพื้นที่สูงของแขวงพงสาลีและหลวงน้ำทา อาข่า อีก้อ ตั้งถิ่นฐานอยู่ในภาคเหนือเช่นหลวงน้ำทาและพงสาลี ลาหู ลีซู เป็นชนเผ่าที่มีวิถีชีวิตคล้ายกับกลุ่มอาข่า พบมากในแขวงบ่อแก้วและพงสาลี จีนฮ่อ เป็นชาวจีนที่เข้ามาตั้งรกรากในลาว ตั้งแต่ยุคอาณานิคม มีบทบาททางเศรษฐกิจที่สำคัญ กลุ่มนี้ส่วนใหญ่อพยพมาจากจีนตอนใต้ และมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆ ในลาว นอกจากสามกลุ่มหลักข้างต้น ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในลาว เช่น ชาวเวียดนามและชาวจีน กลุ่มเหล่านี้มักอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่หรือพื้นที่ชายแดน และมีวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างลาวและชาติพันธุ์ดั้งเดิมของตน ภาษาที่ใช้พูดในลาว มีความหลากหลายตามกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ โดยสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มภาษาหลักๆ ได้เป็นหลายกลุ่มตามระบบภาษาศาสตร์ ดังนี้ ภาษาลาว ภาษาลาวเป็นภาษาราชการของประเทศ และเป็นภาษาที่ใช้พูดกันอย่างแพร่หลายในกลุ่มลาวลุ่ม ภาษาลาวมีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาไทยภาคอีสาน และใช้ตัวอักษรลาวในการเขียน ภาษาที่ใช้ในลาว สามารถจัดกลุ่มตามตระกูลภาษาได้สี่กลุ่มใหญ่ ได้แก่ 1. ภาษาตระกูลกลุ่มไทกะได ภาษาลาว ภาษาราชการ ภาษาไทยดำ ไทยขาว ไทยแดง ภาษาไทยลือ ไทยเหนือ ไทยพวน ไทยแสก ภาษาผู้ไทย 2. ภาษาตระกูลออสโตรเอเชีย มอญ เขมร ภาษากลุ่มนี้เป็นภาษาที่ใช้พูดในกลุ่มลาวเทิง เช่นภาษาบรู ภาษากาตู และภาษาอาลัก ภาษากลุ่มนี้มีลักษณะเฉพาะ ภาษาข่า ข่ามีหลายสำเนียง ภาษาละเวือ บรู ตะโอย กะโซ่ง ภาษาเขมร กุย ภาษากลุ่มนี้แตกต่างจากภาษาลาวอย่างชัดเจน 3. ภาษาตระกูลจีน ทิเบต ไซโนทิเบตัน ภาษากลุ่มนี้เป็นภาษาที่ใช้พูดในกลุ่มลาวสูง เช่นภาษาม้ง ภาษาเย้า และภาษาอาข่า ภาษากลุ่มนี้มีรากฐานมาจากภาษาตระกูลจีนและทิเบต ภาษาอาข่า ลาหู ลีซู ภาษาจีนฮ่อ 4. ภาษากลุ่มตระกูลม้งเมียน ภาษาม้งหรือแมว ภาษาเย้าหรือเมียน ซึ่งมักใช้พูดในชุมชนของกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านั้น ลาวความหลากหลายทางชาติพันธุ์ สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางพันธุกรรมด้วย จากการศึกษาทางพันธุกรรม พบว่าแฮพลอกรุ๊ปหลักในประชากรลาว มีความสัมพันธ์กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ และประวัติการย้ายถิ่นฐานของมนุษย์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยแฮพลอกรุ๊ปเป็นกลุ่มของแฮพลอไทป์ที่มีต้นกำเนิดร่วมกัน และสามารถใช้เพื่อติดตามการเคลื่อนย้ายของประชากรโบราณได้ แฮพลอกรุ๊ปหลักในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในลาว กลุ่มชาติพันธุ์ลาวลุ่ม แฮพลอกรุ๊ป O โดยเฉพาะ O1b O2a และ O3 แฮพลอกรุ๊ป O เป็นแฮพลอกรุ๊ปที่พบได้บ่อย ในประชากรเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในกลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดภาษาตระกูลไทกะได แฮพลอกรุ๊ป O2a พบได้บ่อย ในกลุ่มที่พูดภาษาตระกูลออสโตรเอเชียติกและไทแคเด แฮพลอกรุ๊ป N พบได้ในบางกลุ่มของประชากรลาวลุ่ม สะท้อนถึงการผสมผสานทางพันธุกรรมกับกลุ่มอื่น ๆ ในภูมิภาค กลุ่มชาติพันธุ์ลาวเทิง แฮพลอกรุ๊ป O1b และ O2a กลุ่มลาวเทิงซึ่งส่วนใหญ่พูดภาษาตระกูลออสโตรเอเชียติก เช่นภาษาบรู ภาษากาตู มักมีแฮพลอกรุ๊ป O1b และ O2a ซึ่งเป็นแฮพลอกรุ๊ปที่พบได้บ่อย ในกลุ่มชนพื้นเมืองดั้งเดิม ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แฮพลอกรุ๊ป D พบได้ในบางกลุ่มของลาวเทิง ซึ่งอาจสะท้อนถึงการผสมผสานกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ในภูมิภาค กลุ่มชาติพันธุ์ลาวสูง Haplogroup D โดยเฉพาะ D1A กลุ่มลาวสูงเช่นชาวม้งและเย้า มักมี Haplogroup D ซึ่งเป็น Haplogroup ที่พบได้บ่อย ในกลุ่มที่พูดภาษาตระกูลจีน ทิเบต และมีต้นกำเนิดในเอเชียตะวันออก Haplogroup O3 พบได้ในกลุ่มลาวสูงเช่นกัน โดยเฉพาะในกลุ่มที่พูดภาษาตระกูลจีน ทิเบต ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อมโยงทางพันธุกรรม กับประชากรในจีนและเวียดนาม Haplogroup C พบได้ในบางกลุ่มชาติพันธุ์ขนาดเล็กในลาว ซึ่งอาจสะท้อนถึงการผสมผสานกับกลุ่มชาติพันธุ์ในเอเชียกลางและเอเชียเหนือ Haplogroup R พบได้ในบางกลุ่มที่อาจมีต้นกำเนิดจากอินเดียหรือเอเชียใต้ ความสำคัญของ Haplogroups ในลาว การศึกษาทางพันธุกรรมในลาว ช่วยให้เข้าใจประวัติการย้ายถิ่นฐานของมนุษย์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ดีขึ้น Haplogroup O2A สะท้อนถึงการแพร่กระจายของประชากรที่พูดภาษาตระกูลออสโตรเอเชียติกและไท KDI ในภูมิภาค Haplogroup D ในกลุ่มลาวสูงสะท้อนถึงการย้ายถิ่นฐานของกลุ่มที่พูดภาษาตระกูลจีน ทิเบต จากจีนลงสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Haplogroup O1b พบได้ในกลุ่มลาวเทิงและลาวลุ่ม ซึ่งอาจสะท้อนถึงการผสมผสานทางวัฒนธรรม และพันธุกรรมระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ Haplogroups ของโครโมโซม Y บ่งชี้เชื้อสายบรรพบุรุษทางพ่อ Haplogroups ของไมโตคอนเดรีย ใช้ศึกษาบรรพบุรุษทางแม่ Haplogroups หลักในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในลาว Haplogroups กลุ่มยีนทางพันธุกรรม เป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาการกระจายตัวของประชากรและเชื้อสายของมนุษย์ในอดีต ซึ่งสะท้อนถึงการอพยพของประชากรเพศชายในอดีต Haplogroups ของโครโมโซม Y บ่งชี้เชื้อสายบรรพบุรุษทางพ่อ กลุ่มลาว ไทย O2A1 OM95 เป็น Haplogroup ที่พบมากที่สุดในชาวลาวและกลุ่มไท เช่น ไทดำ ไทขาว ไทแดง ไทลื้อ O1B1A1 OM119 พบในประชากรที่มีเชื้อสายไทกะได เช่น ชาวพวนและผู้ไท C2 CM217 พบในบางกลุ่มเช่นไทลื้อ ซึ่งอาจมีเชื้อสายที่เชื่อมโยงกับกลุ่มมองโกล กลุ่มมอญ เขมร ออสโตรเอเชียติก O2A2B OM88 พบในกลุ่มชาติพันธุ์ข่า เช่น ข่าละว้า ข่าขมุ O1B1A1 OM119 พบในประชากรที่มีเชื้อสายมอญเขมร เช่น เขมรและกุย R1A RM17 พบในบางกลุ่มที่มีการผสมกับประชากรจากเอเชียใต้ กลุ่มจีน ทิเบต Sino-Tibetan D1A1 DM15 พบในชาวอาข่าและลาหู ซึ่งมีบรรพบุรุษเชื่อมโยงกับทิเบต O3A2C1 OM13C พบในชาวลีซูและลาหู ซึ่งมีเชื้อสายที่มาจากจีนตอนใต้ กลุ่มม้งเยา O3A3 OM7 เป็นแฮพลอกรุ๊ปที่โดดเด่นในกลุ่มม้งและเยา ซึ่งสืบทอดจากบรรพบุรุษในจีนตอนใต้ D1A1 DM15 พบในบางกลุ่มของม้งที่อาจมีเชื้อสายรวมกับกลุ่มจีน ทิเบต Haplogroups ของไมโตคอนเดรีย mtDNA ในประชากรลาว Haplogroups ของไมโตคอนเดรียใช้ศึกษาบรรพบุรุษทางแม่ ซึ่งสามารถสะท้อนถึงการอพยพของประชากรในอดีต กลุ่มลาว ไทย B5A F1A M7B เป็นแฮพลอกรุ๊ปที่พบมากในกลุ่มไทกะได และประชากรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ R9 N9A พบในชาวไทลื้อและไทดำ ซึ่งอาจมีอิทธิพลจากจีนตอนใต้ กลุ่มมอญเขมร M7B M7C พบมากในกลุ่มชาติพันธุ์ข่าและข่ามุ B5A F1C พบในบางกลุ่มที่มีอิทธิพลจากประชากรไทกะได กลุ่มจีน ทิเบต DC G2A พบในชาวอาข่าลาหูและลีซู ซึ่งมีรากเหง้าทางพันธุกรรมรวมกับประชากรจีนและทิเบต A5 C4A พบในประชากรที่มีความใกล้ชิดกับชนกลุ่มน้อยในยูนนาน กลุ่มม้งเยา B5A F1A1 พบมากในประชากรม้งและเยา ซึ่งมีเชื้อสายรวมกับประชากรในจีนตอนใต้ M9A D4 พบในบางกลุ่มที่มีอิทธิพลจากจีน ทิเบต การศึกษา Haplogroups ในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในลาว ช่วยให้เราเข้าใจถึงรากเหง้าทางพันธุกรรม และความหลากหลายทางชาติพันธุ์ในประเทศ การผสมผสานทางพันธุกรรม ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ทำให้ลาวเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางพันธุกรรมอย่างยิ่ง โครงสร้างพันธุกรรมของประชากรในลาว สะท้อนถึงประวัติศาสตร์การอพยพ และผสมผสานของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ กลุ่มลาว ใต้ มีแฮพลอกรุ๊ป YDNA O2A1 และ O1B1A1 เป็นหลัก ซึ่งสืบทอดจากบรรพบุรุษไทกะได กลุ่มมอญเขมร มี O2A2B และ R1A ซึ่งสะท้อนถึงการอพยพของชนพื้นเมืองออสโตรเอเชีย ติก กลุ่มจีน ทิเบต และม้งเยา มี Haplogroups ที่เชื่อมโยงกับประชากรในจีนตอนใต้และทิเบต ข้อมูลนี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงต้นกำเนิด และเส้นทางการอพยพของประชากรในลาวได้ดียิ่งขึ้น